เจ้าพ่อแม่พี่น้องเจ้าอำเภอแม่ใจและสมาชิกคลองถมทุกท่านนะเจ้าวันนี้มาปะกันแบบบ่ได้นัดหมายนะเจ้า จิตอาสาของอำเภอแม่ใจ มาม่วนด้วยกันตีกาดคลองถมตำบลสีถ้อยนะเจ้า มืออิเล็กโทรนของเฮานะเจ้าอาจารย์สุรพงษ์จากเทศบาลตำบลสีถ้อยและมีทีมงานของคุณครูชัยจาก G-Folk นะเจ้า มาสองท่านครูชัยกับนำน้องสุดหล่อนักร้องนำมาตัวก็คือคุณพงศักดิ์นะเจ้าวันนี้เรามีนักร้องหญิง มาแจ้งเกิดสองท่านนะเจ้าท่านที่ร้องไป เจ้าก็คือน้องบัวรมร้องไปแล้วนะเจ้าใครสนใจจะได้เข้ามานั่งซื้อกับข้าวกับป่าเข้ามานั่งคอกันได้ให้กำลังใจกันได้นะเจ้า ถ้าเฮารวมไม้รวมมือกันทุกอย่างจะเกิดในอำเภอแม่ใจนะเจ้าสิ่งดีงามจะเกิดกับของเฮาต้องขอขอบคุณทีมงานวันนี้ตัวนะเจ้าที่มาสร้างความคลึกครื้นให้กันนะเจ้าคุณหมอ อ่าแม่ครูมีเพลง เฮาขอนึกถึงแม่ใจให้ก่อนเนาะคุณหมอเนาะ เขียน คือกึดเนื้อเอาได้บายวันเนี้ยเจ้า
<laughs> นี่สคริปต์สดนะฮะวันนี้แม่ครูเพิ่นก็เอาเพลง มาให้เล่นกันหน้างานเลยนะฮะเดี๋ยวต้องมาดูว่าพี่หมอจะ รับมือไหวหรือเปล่านะฮะ นะ เทสกันนิดนึงครับอืม
อ่า
นี่ครับบรรยากาศ ไข่ยักษ์ม่วนนะฮะกามาแอลได้นะฮะทุกวันเสาร์นะฮะกาดของถมจะมีซอยเล็กๆนะฮะ เดินเข้ามาครับขายผักสดเป็นกาดนำวิถีของดีตำบลสีถ้อยครับ แล้วก็เขาจะมีเวทีดนตรี ท้ายซอยเลยนะฮะต้องขอขอบคุณทีมงานของพ่อหลวง เจนะฮะที่ ปรับปรุงเวทีดนตรีให้หมู่เฮาได้ จัดวางเครื่องดนตรีได้อย่างเต็มพื้นที่นะฮะ
สวรรค์ เคยฝันไปแอวแม่ใจ นั้นแล้วได้มาแอวเกินคุ้ม เมืองนี้มีมิตร
แต่งเมื่อตอนบ่าย
เจริญจิต จะรุ่งจุงแค่น้องกับลุงมองสู่น้องเล่งสาย
แต่งสดเลยนะครับสุดยอดครับ
เดินตามม่อนผา ป่าเมียงมาปลายดอยปางปูลอนับร้อยสาวดอยงามคอยท่า ความเจริญรุ่งเรืองคอยติดตามมา ผาแดงนั่นนา มาจิบกาแฟ แม่ใจ ขอเชิญเจิญแอว อายกับน้องแก้วถึงแล้วกูตี อำเภอแสนงามทั้งอารามมากมีลิ้นจี่รสดี ของดีบะเป้าเผา และเจ้าต้องติดแสนงามนามนี้ล้ำค่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นนา สักการะยิ่งใหญ่ไปกราบเจ้าหลวงคำแดงช่างแสนสุขใจถึงอยู่ที่ไหนป้อคุ้มภัยฮือหมู่เฮา แวะมาตั้งเพศได้นะเจ้ามาพรนักห้องวัยสิบหกนะเจ้า
โอ้ยเหลือแพ้แล้วขาดมือกีตาร์นะ ใจแข็งมา ขาดกีตาร์นะ
ใจ ขอเชิญเจิญแอวอายกับน้องแก้
แจมได้นะ เดี๋ยวเรานะคนนี้กับมือกีตาร์นะเนี่ยแต่
ว ถึงแล้ว
ทำไมบอกมา
กูตี
ปล่อยของอะ
อำเภอแสนงามทั้งอารามมากมี ลิ้นจี่รสดี
มาแจมได้นะ
ของดีบะเป้า
ผมว่า
เผา
ขาดกีตาร์นะฮะกีตาร์ไฟสักตัวนะ แจมเลย
พระเจ้าตองติบแสนงามนามนี้ล้ำค่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่นา สักการะยิ่งใหญ่ ไปกราบเจ้าหลวงคำแดงช่างแสนสุขใจถึงอยู่ที่ไหนป้อคุ้มภัยฮือหมู่เฮา เจ้าต้องขอขอบคุณมืออิเล็กโทรนมือหนึ่ง้นะเจ้าอาจารย์สุรพลเยี่ยมขนาดเคยเล่นด้วยกันกับเนาะเป็นวาสนาเนาะอาจารย์เนาะ
โอ สุดยอดนะฮะ <laughs> โอ้ เคยเล่นด้วยกันน้องเจ้า
มืออาชีพเจอมือ
โอ
ระวังติดลมนะเจ้า
อาชีพ
้
ระวังติดลม พ่อแม่พี่น้องเจ้าไผ่มาได้เข้ามาแอวตรงเพ่มาแอวมาก่อนนะเจ้ามีผักมีผลไม้มีของใจหลายอย่างของบ้านเฮาที่พ่อแม่พี่น้องเปิ่นนำมาบริการในราคาเป็นมิตรนะเจ้า
นี่ฮะ อืม
ในราคาถูกแม่บอกว่าไผ่ยิ้มงามซื้อดึงได้แม่แถมเมื่อแถมสองนะเจ้าเข้ามาเลยช่วงที่เป็นช่วงโปรโมชั่นเข้ามาเลยนะเจ้าเข้ามาเลย พักตังเทศสดนะเจ้าของสดของดีต้องเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยไผ่มาตั้งเหนือเลี้ยวขวาเข้ามาเลยนะเจ้าเอาคอยบริการท่านอยู่และมีเสียงเพลงเพราะๆคอยให้ท่านฟังนะเจ้ายินดีต้อนรับกับนักร้องน้องใหม่และทีมงานของครูชัยกับอาจารย์สุรพลนะเจ้ามืออิเล็กโทรนเยี่ยมขนาดนะเจ้า
<laughs> อืม โอ้เนี่ยถือว่า ได้แม่ครูกับ พี่หมอสุรพลมาช่วยเล่นนี่ถือว่าเวทีเฮานี่ประเดิมมาได้สวยงามครับ แล้วก็ฝากถึง ศิลปินทั้งหลายนะฮะใครสนใจอยากจะมาปล่อยของตีเวทีแห่งนี้นะฮะมาแจมกับหมู่เฮาได้ครับ จะมาแจมกับวงเล็กทนเลยก็ได้หรือจะมีวงมาแจมเองเลยก็ได้นะฮะ เฮายินดีมาม่วนด้วยกันนะครับผม มาฟังแม่ครูแหมสักเพลงหนึ่งนะ
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอยดอกเอื้องสามปอยบอกเคยเบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพรสูงนกยุงมาอยู่กิน เสียงพึ่งสะลอ
เป็นอย่างต้องเพนี่
ใจซอ เสียงพิน
นั่งนี่นะ
คู่กับแดนดิน ของเวียงเจียงใหม่
ใกล้ละใกล้ใกล้ล่มละ
สาวเจ้าควรภูมิใจ บ่ลืมว่าเฮาลูกแม่ระมิง
สิบยี่สิบนาทีละเดี๋ยวแดดล่มละ
คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของคุณสตรีแม่ยาแม่ ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ
โอ้วันหลังต้องใส่ชุดเมืองมาเนาะ
ฮักใคร ฮักจริงสาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเกยสมสารปีกแม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ
ทีมทีมตลาด กำลังกำลังกำลังใส่ชุดเมืองมา
มาเนอะเจ้ามาตั้งเพศเนอะเจ้าบอกไฟหวานหวาน ซื้อปุ๊กแถมสองปุ๊กเนอะเจ้า ปุ๊กติแถมไปตัวเอาปืนเก้าหน้าวันผูกเนอะเจ้า คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของคุณสตรีแม่ยาแม่ ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ ฮักใครฮักจริงสาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเคยสมสารปีกแม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ ยินดีต้อนรับนะเจ้าพ่อแม่พี่น้องตีม้าจ่ายจับจ่ายตีกาดของถมนะเจ้าอยากได้ของสดของดีต้องมาตีกาดของถมนะเจ้าสนับสนุนโดยเทศบาลตำบลสีถ้อยนะเจ้า แหมเพลง